สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับที่เกม Free Fire Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับเยอะแยะมากมายนะครับวันนี้ก็จะมาเน้นตรง กิจกรรม Free Fire Idol Season สองนะครับหลายๆคนน่าจะแบบเห็นแล้วนะครับก็เป็นตรงนี้เลยนะ Free Fire Idol นะครับมา เอส เอส สอง นะครับก็รายละเอียดการสมัครเข้าร่วมนะครับจริงๆคลิกเข้าไปได้เลยแต่ตรงนี้มันคลิกเข้าไปดูแล้วแบบว่า ยังไม่ให้สมัครนะครับผมเพราะว่าเหมือนยังไม่เปิดนั่นแหละนะครับผมก็ ตามมาดูผมได้นะครับก็มันจะมีแบบว่าให้เราดูนะครับว่า ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สมัครยังไงอะไรเงี้ยเป็นเทคนิคก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวถ้าสมัครได้ยังไงหรือว่า เดี๋ยวมันจะเปิดแล้วได้อะไรบ้างอะไรเงี้ยครับก็เดี๋ยวตามกันมาอีกทีนึงนะครับแต่อันเนี้ยมาบอกก่อนนะครับเพราะว่า มันสำคัญนะครับเนี่ยได้ของฟงของฟรีด้วยนะครับนี่เห็นปะ นี่เลยนะครับแชร์เทคนิคการทำคลิปแนะนำตัวสำหรับ Free Fire Idol ต้องทำคลิปด้วยนะครับคุณดูเดี๋ยวนี้นะครับนะก็ ต้องอัดคลิปนะครับลง YouTube Short นะครับอ่าก็จะเป็นแนวไหนก็ได้ร้องเพลงหรือว่าเล่นแบบว่านักสร้างคอนเทนต์หรือว่าเล่นเกมก็ได้ได้หมดนะครับหรือว่าเราชอบแบบไหนก็ลงไปครับผมเนาะแล้วก็มีข้อควรระวังนะครับ ตรงนี้นะ ข้อควรระวังครับห้ามมีคำหยาบหรือมีเนื้อหา
สุ่ม ไอ ดี Free Fire ไม่มีเกลือ เก้าสิบเก้า บาท ในเว็บที่น่าเชื่อถือที่สุด ได้หมวก F แท้ๆเลยทุกคน ไปลองเข้ากันนะ มีหมวก F จริงๆ มีสองใบเลย เว็บแจก ไอ ดี ทุกวันนะครับ ต้องมาสุ่ม ตอนปล่อยรางวัลได้จะได้เลย และมีบริการเติมเพชรเพียงใช้ ยู ไอ ดี มีรหัส Free Fire และขายปล่อยเช่าด้วยเว็บนี้ราคาถูกมากๆเพจร้านมีแจกโค้ดสุ่มรหัสฟรีด้วย เข้าลิงก์ตามคลิปได้เลย
ที่ไม่เหมาะสมความยาวคลิปไม่เกินหนึ่งนาที ห้ามใช้รูปอื่นนอกจากรูปตัวเองนะครับห้ามกดห้ามทำซ้ำห้ามดัดแปลงวิดีโอคนอื่นนะครับไม่ได้นะตรงนี้นะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับเห็นเปล่า ที่สมัครเหมือนเดิมเลยนะครับทุกคนน่าจะจำได้นะครับที่การสมัครแต่ รอบนี้นะครับพิเศษคือตรงเราต้องมีแบบคลิป แชร์คลิป ที่เราแนะนำตัวจาก YouTube Short นะครับก็มาลงด้วยนะครับแล้วก็สมัครนะครับเราก็จะได้ท่าทาง ฟรีไปเลยนะครับ ท่านายนั่นแหละนะครับนะฮะท่าทางท่านายนั่นแหละนะครับก็ประมาณนี้รับท่าทางฟรีไปเลยนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับจะเล่นจะเต้นจะเชิงจะเล่นเกมได้หมดนะครับผมแนะนำตัวแนะนำตัวนะเอ๊ะนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับจำได้ไหมที่แบบเหมือนตรงเนี้ยครับ ในปีก่อนจำได้ไหมนี่ของพี่บอมนะครับมา จำได้ไหม ไม่ใช่ปีก่อนปะจำไม่ผิดนะครับแต่ซีซั่นหนึ่งแล้วกันนะครับเห็นปะ จำได้ไหมแบบว่าให้ทุกคนมาช่วยกันโหวตเหมือนกันอ่ะน่าจะเป็นเดิมนะครับ ช่วยกันโหวตหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็อันนี้แต่รอบนี้มันสิทธิพิเศษก็คือ เราต้องแบบว่า อ่าทำ YouTube Short ก็คือ YouTube Short ก็ตรงนี้แหละที่แบบแนะนำอะไรอย่างเงี้ยครับที่บอมโชว์เนี่ยคือ YouTube Short นะครับ อ่าคือแล้วถามว่าเฮ้ย แล้วผมไม่มี YouTube Short เหรอคือความว่าทุกคนมีอ่า Gmail หรือว่า Account กันหมดนะครับก็สามารถเอาลงได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นคนดังนะครับลงได้หมดแล้วก็สมัครได้นะครับเพื่อ รับท่าทางฟรีเนาะนะครับแล้วก็โอ้ได้เงินรางวัลรวมถึงเจ็ดล้านบาทเลยนะรอบนี้นะครับ โอ้โห ดูกันว่าใครจะเป็น Free Fire Idol คนที่สองนะครับส่วนตัวไอ้บอมก็ไม่ได้หวังอะไรนะครับเราก็เน้นเข้าร่วมครับนะฮะเน้นเข้าร่วมเน้นเข้าร่วม จริงๆนะเน้นเข้าร่วมนะครับไม่ได้เน้นเข้ารอบเน้นเข้าร่วมนะครับเนาะเขามีอะไรกิจกรรมมาเราเข้าร่วมหมดนะครับผมเนาะ Free Fire Idol นะครับ รอเลยนะครับรอบนี้ว่าใครจะได้นะครับ แล้วก็สายฟรีก็อย่าลืมนะครับ มาลงมาเล่นกันด้วยนะครับตรงนี้นะครับก็ถอดรหงถอดรหัสแบบนี้นะ อ่านะครับ เอาไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้บงได้บัตรฟรีนะครับมาเล่นกันสนุกๆนะครับผมเนาะโอเคหลักๆก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ